สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ดูตามชาร์ตที่อาจารย์ตั้งไว้ได้นะคะชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะถ้าใครทราบลัคนาก็ดูได้นะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีตุลเป็นดวงภาพรวมครึ่งปีหลังนะคะ ก็ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ได้ไพ่ The Fool ไพ่ Justice Judgment ชาวตุลใครไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ก็น่าจะได้สมหวังแล้วนะคะ หรือใครไปบนบานศาลกล่าวอะไรก็อย่าลืมไปแก้บนนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้เนาะ อ่ะโอเคเรามาดูพลังงานไพ่กันนะคะ เอ่อหน้าไพ่ตัวตนขึ้นไพ่ The Fool ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ อ่า แห่งความอ่าเริงล่าอ่าเป็นไพ่ตามตำนานก็คือไดโอนิซุสนะคะเทพเจ้าเหล้าองุ่นเนาะ อ่าเทพองค์นี้เขาก็เป็นเทพแห่งความสนุกสนานแหละ เพราะนั้นไพ่ขึ้นอย่างนี้แน่นอนล่ะค่ะมีเรื่องเลวร้ายอะไรก็น่าจะ ปัดเป่าไว้ได้ละค่ะเหมือน จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันแต่โดยที่ไพ่ center ดีและไพ่มุมนี้ยังดีอยู่อาจารย์มองว่าก็น่าจะผ่านปัญหาอุปสรรคได้นะคะเอาเรื่องแรกเรามาดูว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไพ่ตำแหน่งหัวใจคุณเนี่ยอืมเป็นไพ่เรื่องงานละค่ะไพ่สองไม้เท้าเนี่ยนะคะเป็นรูปสำหรับชุดนี้นะเป็นรูปแกะ แกะชนชนกันแปลถึงความขัดแย้งก็ได้แต่ไม่ถึงขั้นแบบ จะแก้ปัญหาไม่ได้แหละอาจารย์มองเป็นความขัดแย้งอาจจะความคิดเห็น ไม่ลงตัวกันกับทีมงานทีมเวิร์กอาจจะมีปัญหาการเอาชนะค้าขานกันแล้วก็เรื่องนี้อาจจะมีผลไปถึงหัวหน้าเจ้านายได้นะ อ่านะคะเพราะไพ่ตำแหน่งผู้ใหญ่เนี่ยใช่เขาก็มีความยุติธรรมแหละไพ่ Judgment ไพ่ เด็กถือเหรียญแต่พอมีไพ่ Devil เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกของเราที่เรามีความรู้สึกว่าอืม มันมันยังไงอะคือเหมือนกับคนที่หาเรื่องเราเนี่ย นะคะเป็นคนที่ไม่ ไม่มีความจริงใจหรือเป็นคนที่โกหกหลอกลวงก็ได้นะคะไพ่ เจ็ดดาบอาจจะเป็นคนที่ชอบปั้นน้ำให้เป็นตัวอย่างเงี้ยชอบชอบใส่ไฟแล้วทำให้ชาวตุลเดือดร้อนเนี่ยมีมีประเด็นแต่อย่างนั้นแหละค่ะอาจารย์บอกยังไงซะความจริงก็คือความจริงไพ่ Judgment อ่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนั่นเองไม่ว่าคุณจะถูกใส่ไฟถูกใส่ร้ายป้ายสีอะไรในเรื่องของงานอืมนะคะอันนี้ต้องระวังนะแต่นั่นแหละอาจารย์มองมันผ่านได้ก็คือความยุติธรรมขึ้นมา justice กับ judgment เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าไพ่ The Fool คือการรอดตัวไง อืมนะคะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายในที่สุดมันก็ต้องกระจ่างใช่ไหมเวลาคุณเจออะไรเนี่ยหรือใครมีเรื่องของคดีความฟ้องร้องนะคะชาวตุล คุณก็จะสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาเอาชนะศัตรูคุณได้ Devil อ่านะคะ Devil กับไพ่เจ็ดดาบศัตรูคุณเนี่ยทำร้ายคุณไม่ได้หรอกคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่คุณมีเทพเทวดา อ่าคุ้มครองดูแลของคุณไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรืออ่า อาจารย์เห็นเจ้าแม่กวนอิมนะเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็เออ เขาเรียกว่าเทพกวนอูด้วยนะ ของคุณเนี่ยมีอยู่นะคะหรือแม้กระทั่งบางคนมีกระทั่งพระราหูก็ด้วยนะคะเนี่ยคุ้มครองอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้เหมือนกันนะคะที่อาจารย์มองเห็นเนาะ อ่านะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าเป็นเรื่องกรณี ความผิดพลาดในเรื่องของงานเพราะ อาจจะมองว่านอกจากว่าพูดว่าขัดแย้งกับ กับ คนที่มีปัญหากับเราอาจจะคู่แข่งคู่ค้าคู่การค้าอย่างเงี้ยหรือเพื่อนร่วมงานด้วย นะคะยังมีประเด็นหนึ่งที่ควรจะต้องระวังคือการทำงานผิดพลาดเพราะเรื่องของลูกน้องได้ด้วยนะคะ มองในตำแหน่งลูกน้องเนี่ยนะไพ่เด็กถือถ้วยสามเหรียญแล้วก็ไพ่ห้าดาบเนี่ยลูกน้องก็จะเป็นประเด็นได้เหมือนกันสำหรับชาวตุลต้องระวังนะคะถ้าเป็นพวกตัวเลขข้อมูลอะไรเรื่องราวที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยให้ให้รอบคอบให้มาก อย่าชะล่าใจ อย่าไว้ใจลูกน้องเกินแล้วไม่ได้ตรวจทานงานหรืออะไรเนี่ย พอเรื่องมันผิดพลาดมากว่าจะแก้ไขได้มันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ในเนี้ย มันจะเป็นปัญหานี้ได้ อาจารย์จะเน้นเรื่องงานนะ เพราะขึ้นเนี่ยไพ่สามเหรียญกับสี่ไม้เนี่ยสองไม้เงี้ยมันจะเป็นเรื่องงานนะคะ อีกเรื่องหนึ่งบางท่านนะเรื่องงานเบื่อแล้วเกินก็อยู่ตรงนี้ทำไมไม่เห็นความก้าวหน้าสักที นะอยู่มานานแล้วนะไอ้สี่ไม้เท้าเนี่ย The Fool ชาวตุลกำลังอยากจะตัดสินใจแล้วไพ่ Justice เด็ดขาดแล้วไม่ไม่ขออยู่ต่อละอะไรอย่างเงี้ยก็อยากที่จะบางท่านก็ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเพราะชาวตุลก็มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะไพ่ Justice สามเหรียญคุณเป็นคนมีมีพรสวรรค์ในตัวอยู่แล้ว คุณสามารถออกไปทำธุรกิจคุณก็ได้ ตอนนี้คุณกำลังคิดที่จะแบบ ออกออกไปทำอะไรของคุณเองอะค่อนข้างสูงอะนะคะซึ่งมีไพ่ เด็กถือเหรียญกับ Judgment ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มองคุณก็สามารถจะทำได้แต่อาจารย์มองจริงมันน่าจะออกไปในช่วงการทำธุรกิจนะ ช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้านะนี่คือเหมือนคุณแพลนคุณคิด คุณคิดไว้แล้วว่าคุณจะทำแต่คุณต้องสร้างเหมือนกับ เขาเรียกว่า เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วสร้างความมั่นคงให้ตัวเองหรือหาเงินทุนในระดับหนึ่งแล้วคุณไปทำช่วงปีหน้าน่าจะเหมาะช่วงมกราคมกุมภาพันธ์เป็นต้นไปมากกว่าแต่นี่มันเป็นสิ่งที่คุณคิดไว้ ดีวิลมันคือความปรารถนาด้วยความต้องการที่คุณไม่อยากอยู่แบบเป็นลูกน้องใครแล้วอยากเป็นอิสระมากๆอ่านะคะก็ประมาณนั้นที่ที่เห็นนะคะ สำหรับชาวตุลนะในเรื่องของการงานการเงินค่ะการเงินมีไพ่สามเหรียญขึ้นมาแล้วก็ ตำแหน่งการเงินจริงๆก็คือไพ่ Judgment ขึ้นมานี่แน่นอนการเงินคุณก็มีเงินไหลเข้ามาตลอดการเงินหมุนเวียนดีแต่จะยังมีเรื่องของความรับผิดชอบค่าใช้จ่าย บางท่านเนาะก็อาจจะมีภาระที่ ผ่อนสินค้าบางอย่างอยู่ผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่ก็มีแต่ก็เป็นภาระต่อเนื่องที่คุณยังสามารถที่จะ จัดการมันได้อยู่อาจารย์มองคุณเคลียร์เคลียร์มันได้อยู่นะคะคุณสามารถที่จะ ผ่านปัญหาอุปสรรคได้เพราะคุณมีความสามารถในการหารายได้อยู่แล้วถึงแม้มันจะมีภาระที่มัน ผูกพันมาแหละนะดีวิลเจ็ดดาบอย่างเงี้ยแต่แปดดาบอย่างเงี้ยแต่คุณเคลียร์ได้คุณจัดการได้นะคะในเรื่องของการเงินการรายได้นะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักอันนี้ต้องระวังเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้ สำหรับบางท่านนะก็ไม่ได้ทุกท่านนะคะ อาจจะมีเรื่องของ เอ่อเหมือนกับ การคบลับๆนะคะไพ่เจ็ดดาบการนัดเจอใครแบบลับๆเนี่ยแปลได้สองประเด็นด้วย อาจจะเป็นบางท่านก็ชาวตุลนั่นแหละเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีแบบอะไรอ่ะ เขาเรียกมีกิ๊กมีกักนะ <laughs> นะคะแบบนั้นซะเองก็มีนะทั้งทั้งตัวเองก็รักคนรักของตัวเองอยู่แต่อาจจะมีอะไรเข้ามาแล้วทำให้ เขาเรียกว่ามันเบี่ยงเบนความสนใจหลงไปชั่วขณะเนี่ยเป็นไปได้นะอาจารย์มอง อันนี้ต้องระวังนะ ระวังว่าเกิดขึ้นแล้วตัวเองกว่าจะถอนตัวได้เนี่ย อืม เหนื่อย เหนื่อยจริงๆค่ะ ไพ่อย่างเงี้ยนะคะ เพราะเราเหมือนเข้าไปติดบ่วงเนี่ย ไพ่แปดดาบเนี่ยกว่าจะออกมาได้เห็นไหม ดาบล้อมกรอบแล้วก็จะทุกข์จะเครียด เพราะสิ่งที่เราไปติดพันน่ะ มันทำให้เรา ลุ่มหลงอยู่ชั่วขณะหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ความรักที่เคย มีความสุขเนี่ย มันเหมือนมีพลังงานไฟ เร่าร้อนขึ้นมาเนี่ย <laughs> ไฟสุมซวงไหมเนี่ย เออ มันจะมีปัญหาได้นะ อืม นะคะ ถ้ายังไงก็รักและซื่อสัตย์ต่อคู่ต่อคนรักของตัวเองอ่ะ ดีที่สุดนะคะ แต่กรณีหนึ่งก็อาจจะเป็น มันเป็นเรื่องของตรงข้ามกันได้ คนรักของชาวตุล อืม อาจจะมีเกณฑ์เป็นอย่างนั้นก็ได้ก็คือ ไปเจอใครบางคนในที่ทำงานเนี่ย อ่า ไปลุ่มหลงใครอาจจะเป็นที่ทำงานหรือแม้กระทั่งลูกค้าด้วย มันแปลได้สองกรณีแหละ มันมีปัญหาเข้ามาแบบนั้น นะคะ แล้วก็เหมือนมีคุยกันลับๆ แล้วชาวตุลไปจับได้เนี่ยมีโอกาสจะเกิดขึ้นอย่างนี้ แต่ไม่มีเรื่องถึงขั้นเลิกกัน แค่จะมีความขัดแย้งมีอะไรอยู่บ้าง มีช่วงที่ เหนื่อยๆหนักๆมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ ของชาวตุลในเรื่องของความรักนะ โดยเฉพาะจะเหนื่อยมากที่สุดก็น่าจะเป็นสิงหานะคะ แล้วก็ตุลาเนี่ย เห็นไหมมันจะเหมือนกับ เป็นช่วงวิบากกรรมที่จะไปชดใช้อยู่พอสมควรในช่วงเดือนนี้ นะคะ ในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องของความขัดแย้งที่อาจารย์พูดไปก่อนหน้านั้น มันจะเป็นช่วงเดือนเนี้ยนะ ก็ต้อง ก็ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าวางแผนดีๆอ่ะ บางครั้งสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์ไป ถ้าคุณ วางแผนชีวิตคุณเป็น มันก็อาจจะไม่ได้เกิดตามนี้ก็ได้ แต่บางคน ละเลย หรือบางคนไม่ได้แบบระมัดระวังบางครั้งมันก็ไปตามดวงก็ได้แบบนั้นนะคะ บางครั้งคนเราดูดวงเพื่อที่จะอยู่เหนือดวงนะ อาจารย์มองอะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้อง อืม มองผ่านแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ สำหรับคนโสดนี่อาจารย์มองว่าถ้าเป็นเรื่องของความรัก อืม น่าจะยังไม่ได้ อ่า ไม่ได้คิดที่จะถึงขั้นแบบ จริงจังอะไรมากมาย คือคุยได้ไพ่ The Fool อะรักได้แต่คุณยังไม่ผูกมัดหรอก เพราะสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดน่าจะเป็น เรื่องของความมั่นคงของตัวเองนั่นแหละ เรื่องการ สร้างตัวเองให้มั่นคง มีฐานะ มีความพร้อม เมื่อนั้นคุณถึงคิดจะมีครอบครัว มีคนรัก เพราะคุณคิดว่า คุณมีเมื่อไหร่คุณต้องรับผิดชอบเขาได้ คุณไม่ต้องการให้คนที่เข้ามาร่วมชีวิตกับคุณลำบากนั่นเอง อาจารย์มองคนโสดคิดแบบนั้น แล้วคนโสดอาจจะเคยผิดหวังล้มเหลวมาแล้วนะ ในในเรื่องของความรัก มันก็อาจจะสาเหตุจากเรื่องของความไม่พร้อม ในเรื่องของการเงินนี่แหละ เพราะฉะนั้นชาวตุลคนโสดก็เหมือนต้องสร้างตัวเองให้มั่นคงก่อนมาอะไรประมาณนี้ค่อยไป มีเรื่องของความรัก แบบที่ไม่อยากผิดหวังอีกแล้ว มีใครก็คือใช่ตัวจริงเสียงจริงก็แต่งไปเลย Judgment ประกาศข่าวดีไปเลยประมาณนั้นนะคะ ที่ ที่ชาวตุลคนโสดเหมือนเหมือนมีเป้าหมายแบบนั้น มีความคิดแบบนั้นอยู่นะคะ ถ้ามองในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อถ้ามองในเรื่องของสุขภาพเนี่ยไพ่ขึ้นแบบนี้ถ้าถ้าจะเตือนก็จะเตือนในเรื่องของหนึ่งนะคะ พวกซีสต์พวกเนื้องอกนี่ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ช่องท้องกระเพาะลำไส้มดลูก อ่าถุงอัณฑะอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์มองแต่ยังไงก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ อะไรอะสูญเสียอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะทำไมถึงอาจารย์มอง อาจารย์มองไพ่ Judgment คือพระแม่กวนอิมปางพันกร อืมเห็นไหมคะ ท่านดูแลอยู่นะอ่าท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อดูแลเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว ถือว่าผ่านได้นะคะ เอ่อแล้วก็นะคะถ้าฮวงจุ้ยที่บ้านนะคะถ้าฮวงจุ้ยที่บ้านเนี่ยอาจารย์มองในเรื่องของ น้ำรั่วน้ำซึมอมอยู่โซนกลางบ้านถึงท้ายบ้านเนี่ย ก็ แก้ไขนิดนึงนะคะ แล้วก็ทางมุม มุมขวาทางเข้าบ้านอาจจะมีเสาไฟ เป็นอุปสรรคปัญหาอยู่นะ แก้โดยการปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ติดธงชาติ อืมหรือติดกระจกเพื่อที่ให้สะท้อนออกไปก็ได้นะคะ อันนี้วิธีแก้ที่อาจารย์มองเห็นแก้เพื่ออะไรหนึ่งแหละ คุณจะไม่ต้องเดือดร้อนในเรื่องของปัญหาสุขภาพเรื่องของเม็ดเงินที่มีเข้ามาแต่เก็บไม่อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นประเด็นนะคะ ลองแก้นิดนึงนะคะ แล้วจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ที่อาจารย์เห็นประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ